สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม และก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับคำถามวันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องไข่ คำถามก็คือ ทำไมคนที่ต้องการลดน้ำหนัก จึงควรกินไข่ คำตอบก็คือ หนึ่ง ไข่ทำให้อิ่มได้นาน มีการศึกษาจากหลายๆแห่งหลายๆประเทศ มีผลออกมาตรงกันว่า เมื่อให้ไข่ ร่วมเข้าไปในอาหารเช้า พบว่าคนกลุ่มที่กินไข่ ร่วมเข้าไปในอาหารเช้า จะกินอาหารมื้อกลางวันและมื้อเย็นลดลง และทำให้น้ำหนักตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันที่สอง คือไข่เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง โปรตีนสำคัญสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ เมื่อเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อเราก็ต้องการโปรตีนในปริมาณมาก ส่วนการสร้างกล้ามเนื้อมีผลอย่างไรกับเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ย เราเราได้พูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ลองไปลองไปฟังกันดู ด้วยเหตุผลสองอันนี้ จึงแนะนำให้กินไข่ ร่วมเข้าไปในอาหารเช้า สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก นะครับ อันนี้ก็จะมีคำถามว่า อ้าว แล้วจะกินไข่ได้ไม่เกินวันละกี่ฟองล่ะถึงจะไม่มีผลเสียต่อสุขภาพ ซึ่งเรื่องนี้ ปริมาณไข่ต่อวัน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะ ตามผลการศึกษาที่มันก้าวหน้าขึ้น แต่ณปัจจุบันวันที่ทำคลิป หลายๆแห่ง หลายๆข้อมูล ยังมีความเห็นตรงกันว่าในคนที่สุขภาพดี สามารถกินไข่ได้วันละหนึ่งฟองโดยไม่มีผลเสียอะไร ส่วนคนที่เป็นโรค ประจำตัวเช่นเบาหวาน ความดันไขมันในเลือดสูง ควรกินไข่ไม่เกินสัปดาห์ละสามฟอง นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลณปัจจุบันนี้ที่ที่เป็นที่ยอมรับกันส่วนภายหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องติดตามเอานะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ ติดตาม รับชม Why Channel ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ ท้องมันเริ่มร้อง มันเริ่มฟ้องว่าหิว รีบเดินตัวปลิว วิ่งลิ้วเข้าครัว ทำอะไรกินดี เนื้อหมูก็ไม่มี เนื้อไก่ก็หมดตู้ เหลือแต่พริกขี้หนู กับไข่ไก่สองใบ คงต้องไข่เจียวพริก ตั้งน้ำมันให้ร้อน ตีไข่ให้ฟูเบา ใส่พริกลงไป เหยาะน้ำปลานิดหน่อย ปล่อยไข่ลงกระทะ เดี๋ยวเดียว ไข่เจียวพริกก็มา ฮ่าฮ่าฮ่า รีบมัมเธอเรา